งานประชาสัมพันธ์กองยุทธศาสตร์และงบประมาณ องค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ ขอนำเสนอกิจกรรมและภารกิจคณะผู้บริหารประจำสัปดาห์ดังนี้ วันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ประชุมสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขต เก้า นครราชสีมา ที่ห้องเทพนาชั้น สาม องค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ ต่อมานายพีรพล ติ้วสุวรรณ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ ออกเยี่ยมโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ วันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลโคกเพชรพัฒนา อำเภอบำเหน็จนรงค์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการพัฒนาศักยภาพอาสาสมัครสาธารณสุข อสม ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร โดยมีผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน สองร้อยสิบ ราย นายพีรพล ติ้วสุวรรณ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ ประชุมคณะทำงานวิชาการและเครือข่ายร่วมขับเคลื่อนระบบสุขภาพปฐมภูมิภาคชุมชน เขตพื้นที่ เก้า จังหวัดชัยภูมิ ที่ห้องประชุม ที บี Number วัน สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชัยภูมิ ที่ห้องประชุมภูคิง ชั้น สาม องค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ นายสุชีพ เสวตกมลรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ เป็นประธานการประชุมผู้บริหารสถานศึกษาสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ โดยมีผู้บริหารสถานศึกษานายเจษฎาแพงแสงไพศาล ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ นายวันลบชัยคาน รองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม ต่อจากนั้นที่ห้องประชุมสภา องค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร เข้าร่วมประชุมสภาขององค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ วันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายสุชีพ เสวตกมล รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ ร่วมลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมติดตามดูแลนักเรียนทุนพระราชทาน มทส รุ่นที่ สิบสี่ ถึง สิบหก ปีการศึกษา สองพั ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของจังหวัดชัยภูมิ ที่โรงเรียนนายางกลักพิทยาคมตำบลนายางกลัก อำเภอเทพสถิต และโรงเรียนละหารเจริญวิทยา ตำบลละหารอำเภอจตุรัส จังหวัดชัยภูมิ เพื่อติดตามในด้านการเรียนความประพฤติ และการใช้จ่ายเงินทุนพระราชทาน โดยมีนายอนันต์นาคนิยม ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ เป็นประธานคณะกรรมการในการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยม ต่อจากนั้นที่ศาลเจ้าพ่อบ้านค่ายตำบลบ้านค่าย นางสาวพัชรีแทนทรัพย์ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิเป็นประธานในพิธีมอบไข่ไก่ให้กับพี่น้องประชาชนชาวบ้านค่าย นายพีรพลติ้วสุวรรณรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ ออกเยี่ยมโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ เพื่อเป็นกำลังใจให้บุคลากรทางการแพทย์พร้อมรับฟังถึงปัญหาต่างๆ ที่เกิดภายในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล และหาแนวทางในการแก้ไขต่อไป วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวสุรีวรรณคาไสย นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิเป็นประธานในพิธี เปิดโครงการประชุมใหญ่ผู้ปกครองและครู พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ที่โรงเรียนเกษตรสมบูรณ์วิทยาคม อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิ ต่อจากนั้นลงพื้นที่ตรวจสอบเส้นทาง ในความรับผิดชอบขององค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ ถนนบ้านศาลา ตำบลกุดเลาะ อำเภอเกษตรสมบูรณ์ และให้กำลังใจเจ้าหน้าที่กองช่างในการออกปฏิบัติหน้าที่การซ่อมแซมถนน เส้นทางหนองบัวแดงบ้านโลน อำเภอหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมิ นายสุชีพ เสวตกมล รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิเป็นประธานในการประชุมผู้ปกครองโรงเรียนสะพังวิทยาคม และมอบใบประกาศนียบัตรให้กับนักเรียนที่มีผลการเรียนงานประชาสัมพันธ์กองยุทธศาสตร์และงบประมาณ
ดี
องค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ ขอจบการนำเสนอกิจกรรมและภารกิจคณะผู้บริหาร พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า
พบกันใหม่